ผู้โดยสารโปรดทราบ การรถไฟแห่งประเทศไทยได้มีการปรับเปลี่ยนเงื่อนไขการคืนเงินและเปลี่ยนแปลงตั๋วโดยสารตั้งแต่วันที่ 19 กุมภาพันธ์ 2567 ดังนี้ การคืนเงินต้องคืนก่อนขบวนรถออกไม่น้อยกว่า 3 ชั่วโมง หักไว้ 70% ของราคาตั๋ว การเปลี่ยนแปลงการเดินทาง เปลี่ยนได้ด้วยการสอบถามก่อนรถออก 1 วันเดินทาง